สวัสดีครับแม่ๆครับผมมื้อนี้น้องยูริมาอัปเดตอาการเด้อครับว่าเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ก็ยังมีอาการหวัดครับผมยังมีอาการหวัดแบบ อาการปวดหัวก็ลดลงแล้วครับผมแล้วก็แต่สิมีคัดจมูกแล้วก็มีเสลดเด้อครับผมแล้วก็เสียงบ่เต็มร้อยปานใดเด้อครับผม แต่เดี๋ยวน้องยูริก็สิทำให้เต็มที่เด้อครับ วันที่ 19 นี้ใกล้ฮอดแล้วเด้อครับแม่ๆแม่ๆฟ้าวๆซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับผมวันที่ 19 EP หมอลำซิ่งนะครับผม ฝากแม่ๆแหน่เด้อครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว 129 บาทนะครับผมทักค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเลยนะครับ
สวัสดีค่ะแม่ตี Channel ค่ะ คลิปนี้อยู่สวนยางคือเก่ามาเบิงเพิ่นเก็บยางไปขายแล้วค่ะพี่น้องพ่อบ้านเพิ่นเก็บไปขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ครั้งแรกของปี รอบแรกของปีที่เฮากรีดแล้วก็ใส่ระยะเวลาโดนเติบนะคะ โดนเติบเป็นเดือนเนาะพี่น้องเนาะกว่าจะได้เอาเก็บไปขายนะคะ มาเลาะเบิงบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนี่ยจักหน่อยค่ะ พี่น้องหลังเลิกงานนะคะ คลิปนี้เฮาจะมาอัปเดตเนาะอัปเดตอาการของน้องยูริกันนะคะ หลังจากที่ช่วงค่ำๆนะคะ พี่น้องน่าจะประมาณ4 โมงแลง4 โมงกว่าๆนี่แหละบ่าย4 โมงกว่าๆเนาะน้องก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ ในเพจนะคะ ถึงอาการเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ พี่น้องน้องก็ได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของน้องนะคะ ว่าอาการไข้ของน้องเป็นแนวใดแน่นะคะไข้ก็คือลดลงนะคะบ่มีไข้แทบจะบ่มีไข้แล้วแล้วก็ที่ยังมีอาการแน่อยู่ก็คือเรื่องเสียงก็ยังบ่ได้เต็มร้อยนะคะ อาจจะมีแบบว่าเสียงยังเมิบๆอยู่แหมค่ะพี่น้องเพราะว่าคนเป็นหวัดเนาะยังเมิบๆอยู่แล้วก็มีเสลดอยู่ไอก็มีนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเป็นข้อมูลที่น้องออกมาอัปเดตเป็นคลิปวิดีโออย่างน้อยเขาก็ได้เห็นนะคะ พี่น้องแต่ว่าพี่น้องบางท่านบางคน FC บางท่านบางคนก็อาจจะจมคิดฮอดน้องว่าสันซาว่าเห็นพี่ๆเห็นเพื่อนๆในศิลปินในค่ายนะคะเพิ่นไปซ้อมกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกได้เลยว่าสำหรับ EP นี้ก็คือน้องก็จะบ่ได้แสดงลำซิ่งบ่ได้อยู่ทีมใดว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะแบ่งเป็น2ทีมเนาะทีม A ทีม B นะคะน้องก็บ่ได้อยู่ทั้งสองทีม แต่ว่าน้องจะมีโชว์พิเศษก็จะเป็นของน้องกับครูจูนี่นะคะที่อยู่ โปรเจกต์2นั่นแหละค่ะพี่น้องก็จะเป็นโชว์พิเศษสำหรับน้องยูริกับครูจูนี่นะคะ อันนี้ก็คือ จากการที่ พี่มาเดียวเพิ่นได้เว้าไปแล้วนะคะพี่น้องนะก็คือน้องจะบ่ได้อยู่กลุ่มใด ก็คือจะมีโชว์พิเศษเฮาก็จัง ซอยลุ้นซอยเชียร์ไปนำกันนะคะว่าโชว์พิเศษของน้องจะออกมาแบบเซอร์ไพรส์ขนาดใดนะคะมีอิหยังแปลกๆใหม่ๆแน่นอนแม่ติคิดว่านะคะคงมีอะไรใหม่ๆมาแน่นอนแล้วก็สำหรับคนใดที่คิดฮอดน้องแล้วก็จ่ม FC หลายๆคนเนาะก็จ่มว่าบ่ค่อยเห็นน้องโพสต์นะคะก็เนื่องด้วยพูดละค่ะพี่น้องก็จากที่น้อง เป็นไข้เป็นหวัดมานะคะน้องก็ พักฟื้นโตแน่แล้วก็ต้องแกะเพลงแม่นบ่คะพี่น้องแกะเพลงที่ EP นี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกๆ EP นี่คือน้องจะมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆนะคะพี่น้องน้องก็ต้องแกะเพลงเนาะ ก็ พึ่งฟื้นไข้นำน้องก็เลยบ่ค่อยได้โพสต์ปานใดแต่ว่าก็ บ่ได้หลายมื้อเด้ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าน้อง โพสต์ล่าสุดกัน หลังจากที่ ไปงานดานิกออนทัวร์นะคะก็แค่ 2-3 มื้อเองนะคะพี่น้องแต่ว่าก็คือจังหวะนั่นแหละคนอื่นก็คือเพิ่นอยู่ในโลกโซเชียลเนาะเพิ่นได้ออกทุกมื้อก็จะเห็นว่าเพิ่นไปซ้อมนะคะไปซ้อมกลุ่มปิดไปซ้อมหมอลำซิ่ง แต่ว่าในส่วนของน้องนี่คือน้องบ่ได้อยู่ทีมใดแต่ว่าทุกๆกลุ่มปิดก็คือน้องก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับพี่ๆนะคะแต่ว่าสำหรับ EP นี่ก็คือจังพี่มาเดียวบอกก็คือน้องจะมีโชว์พิเศษต่างหากนะคะพี่น้องครูจูนี่ก็จะมีโชว์พิเศษต่างหากเพราะฉะนั้นน้องยูริกับครูจูนี่ก็คือจะบ่ได้อยู่ทีมใดนะคะในทีม A ทีม B นะคะก็จะมี พี่ๆทีมงานที่ออกออนทัวร์นั่นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาอัปเดตต่อจากน้องกันแล้วกันเนาะก็คงจะหายคิดฮอดแล้วก็บางคนก็กังวลว่าน้องจะเศร้าท่าน EP ที่27ที่จะฮอดวันที่19นี่บ่ทันแน่นอนล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็แม่ติ๊กก็คิดว่าน้องก็กำลังน่าจะเดินทาง เข้าขอนแก่นอยู่นะคะเข้าค่ายอยู่เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นการซ้อมใหญ่แล้วแล้วก็การแสดงก็คือมื้อฮื้อเนาะวันที่19นะคะคิดว่ามีอิหยังเซอร์ไพรส์พี่น้องแน่นอนนะคะสำหรับ FC น้องยูริหรือ FC โตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องยูรินี่คือโดยส่วนตัวแล้วก็คือ เฮาบ่ได้มองแค่ว่า เพิ่นร้องเพลงม่วนนะคะพี่น้องเฮามองเด็กน้อยคนนี้ก็คือ เฮามองถึงการพัฒนาการของน้องนิสัยใจคอของน้องจากที่เฮาได้ติดตามมาตั้งแต่แรกนะคะคือ สิ่งใดที่ แม่ๆ FC เพิ่นอยากให้น้องอยากเห็นน้องมีการพัฒนาขึ้น กะจากหลายๆ EP ที่ผ่านมาเฮาก็เห็นแล้วน้องเฮ็ดให้เห็นแล้วว่า เฮานี่คือบ่ผิดหวังเลยที่ติดตามน้องมาแล้วก็เห็นการพัฒนาของน้องนี่มาตลอดทุกๆ EP นะคะแล้วก็ยังจะเห็นต่อไปเฮาก็จะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องนะคะมีการพัฒนาในส่วนอื่นๆอีกต่อไปนะคะส่วน การอัปเดตข้อมูลในโลกโซเชียลอาจจะเป็นเพจบางคนก็อาจจะ คืออยากให้น้องอัปเดตนะคะข้อมูลลงเพจดูๆ ซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะ มาถึง ดานิกออนทัวร์ก็จะเห็นว่าน้องลงทีอยู่นะคะพี่น้องในส่วนของเพจของน้องก็จะอัปเดตดูๆอยู่ก็จะมีช่วงหลังจากที่น้องบ่สบายนี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากที่มาจากดานิกออนทัวร์นั่นแหละน้องก็ บ่ได้อัปเดตกับประมาณ 2-3 มื้อแค่นั้นนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ คิดว่า ตัวน้องเองก็คงอยากเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆเห็นนั่นล่ะค่ะพี่น้องอยากให้อัปเดตให้เห็นด้วยกันแต่ว่าเนื่องด้วยร่างกายว่าง่ายคือว่าพี่น้องคือจังเฮานี่ล่ะบ่มีแฮงเนาะ อ่อนเพลียอีหยังมันก็บ่อยากเฮ็ดเด้ค่ะพี่น้องไหน จะต้องมาแกะเพลงแล้วก็น้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นเรียนกศน.นะคะก็บ่ฮู้ว่าช่วงเนี้ยน้องอาจจะมีสอบหรือเปล่าเพราะว่าเห็นแม่พรเพิ่นเว้ามาอยู่นะคะว่าน้องต้องมาเคลียร์เรื่องสอบนะคะพี่น้องก็น้องเรียนกศน.นำนะคะ ก็ต้องถ้าถูกช่วงที่น้องต้องสอบน้องก็ไหนจะต้องอ่านหนังสือสอบนำนะคะพี่น้องมันก็เป็นอีหยังที่ หลายอย่างอยู่นะคะสำหรับเด็กน้อยอายุส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ15 16นี่ก็ถือว่า ยังน้อยอยู่ว่าซั่นซะค่ะพี่น้องน้องมาได้ถึงขนาดนี้จุดนี้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรแล้วเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าคิดว่าน้องก็ อยากพัฒนาเจ้าของไปหลายกว่านี้อยู่นะคะก็ ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องยูริอีก ทางหนึ่งนะคะ เนื่องด้วยว่าบางคนก็อาจจะบ่ได้ติดตาม เพจในส่วนของเพจของน้องนะคะบางคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเบิ่งแค่ในช่องทาง YouTube จังซี่เนาะพี่น้องเนาะแม่ตีก็เป็นอีก หนึ่งเสียงกันแล้วกันเนาะที่มาเว้าขยายความนะคะพี่น้องขยายความจากในส่วนที่ บางท่านบางคนก็จะเน้นเลยก็คือในส่วนของน้องยูรินี่แหละแต่ว่าศิลปินท่านอื่น ก็อาจจะมีแน่นะคะของค่ายก็อาจจะมีแน่แต่ว่าถ้าในเรื่องของน้องยูรินี่คือเฮาก็จะ เป็นพิเศษแน่ว่าซั่นซะเพราะว่าก็ ชื่นชอบ โดยส่วนโตนะคะ ฮักหลายกว่าคนอื่นก็ว่าได้นะคะพี่น้อง อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือเฮามาอัปเดตข้อมูลอัปเดตอาการของน้องจากที่น้องได้มาโพสต์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็คงคิดว่าพ่อๆแม่ๆ FC ที่กำลังติดตามแล้วก็รอคอยนะคะ พี่น้องก็คงจะสบายใจขึ้นแล้วนะคะน้องได้ไปแน่นอนนะคะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ได้พ้อน้องออกสื่อแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องสำหรับ EP นี้แม่ตีก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันมื้อหน้ามื้อละคลิปสองคลิปก็แล้วกันเนาะมาพ้อนะคะตากันแบบนี้ถ้าบ่มาFC บางคนก็อาจจะคิดฮอดนะคะ เพราะว่าถ้าว่าเรื่องน้องยูริมานี่มันรู้สึกว่ามันคอเดียวกันว่าซั่นซะค่ะพี่น้องจากที่เห็นพี่ๆน้องๆเข้ามาคอมเมนต์เนาะแต่ว่าบางคนก็อาจจะบ่มักสไตล์นี้ก็อันนี้ก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันเนาะบางคนเพิ่นเปิดมาเพิ่นก็อาจจะบอกว่าโอ้ยอยากดูศิลปินมากกว่าที่จะพามาเข้าป่าเข้าดงนี่แต่ว่าสำหรับช่องเฮาก็คือเนาะก็อาจจะมีแน่แทรกๆแน่นะคะ เป็นตัวตนของเฮาล่ะดีที่สุดแม่นบ่คะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไว้เพียงแค่นี้นะคะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย